ครับผม ก็สวัสดีครับผม มื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิมครับ เก็บเห็ดครับ แต่มื้อนี้ผมมาพ้อเห็ดปวกไว้ครับ เสื้อแขนยาวผมก็บ่ใส่ครับ ผมฟ้าวพาไปเอาสีภรรยาผมมาครับ พุ้นนะครับ เบิ่งดูพุ้นนะ เบิ่งครับ เพียซุ่มหนึ่งครับ พี้ครับ พี้ พุ้นครับ ซุ่มหนึ่ง หลายอีหลีครับ เบิ่งครับ ใบตองนี่บ่มีหม่องลงครับนี่ พุ้นนะ โอ้ หลายอีหลีครับ พุ้นนะ เฮ้ย พุ้นนะ มาเบิ่งทางนี้ครับบัดนี้ มาเบิ่งหม่องนี้ก็มีครับ ใช่ปะ นี่อันบักงามเลยครับ นี่ ฟ้าวครับ ผมว่าเป็นตาออก ผมเลยแวะมาเบิ่งครับ พี้ครับ ซุ่มหนึ่ง ว้าว ตุก ตุก พี้ขาวอากลากเลยตุก พี้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ พี้นะ แม่ง ขาวไปเบิดเลยครับพี้ ไปครับ เก็บแล้วครับ เอาครับ ผมเก็บก่อนเด้อครับบัดนี้ เอาจะเคลียร์แม่ เฝ้าเก็บเอาดอกมันกินแต่ก่อน เอาใส่ ใส่ ใส่ผ้านะครับ ยุงกัด สีภรรยาครับ ฝนก็สิตกครับผม หลายจนสั่นครับพี่น้องครับ หลายแฮงครับ มากี้เมากี้เมานะครับ เดี๋ยวผมเอามีดอาคมออกมากันครับ คนสิมาก่อน เสื้อแขนยาวผมก็บ่ใส่ครับ โอ้ย ตาย ผู้ใส่นอมีดครับ บ่อนอันตรายครับ โทษด้วยครับ มื้อนี้ เออ ติดอันนี้ไงครับ เบิ่งดู บักไงเลย มันอยู่ติดทางพี่น้องผม มันอยู่ติดทาง เอาแฮงบ่ได้ครับพี่น้องผม มันอยู่ติดทางครับ นี่ครับ ชุ่มไปแล้วครับ ใส่ตาครับ ในครับ นะครับ เบิ่งโลด ลากลากครับ โอ้ หลายบ่ครับ โคตรหลายเลยครับ ปุ่นทางปุ่นก็มีครับ ปุ่น เก็บก่อนเด้อครับผม เดี๋ยวผมไต่เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เบิ่งโลดครับ ผมบ่ได้เว้าเล่นนี่ครับ หลายอีหลีครับนี่ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกเห็ดเด้อครับ พุ้นน่ะ ขาวๆ พุ้นน่ะ แม่นเบิดเด้อครับนี่ โอ้ย หลายครับ พุ้นน่ะ เต็มโพนเลยครับนี่ คันบ่เว้า 100 ดอกเลยครับ มันลามไปทางนั้นครับ มันลามไปซื่อครับ ไปหาสีภรรยาผมครับ โอเคครับ เก็บก่อนเด้อครับผม ฟ้าวครับ ฝนสิตกคือกัน โอเคครับผม เฮาก็เก็บมาได้สิเคิ่งกะต่าแล้วครับนี่ เบิ่งทางพี้ครับพี้ แต่ว่ามันดีอยู่ครับ เฮามาพ้อก่อนครับ กะต่าไว้ก่อนครับ ผมว่ามันสิเกิดมันก็เป็นเอาๆ คือจั่งพี้ไหมครับ เบิ่งพี้ครับพี่น้องครับ พุ้นน่ะ เป็นกีมเป็นกีมอยู่ครับ พุ้นน่ะ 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 โอ้ ยุงก็หลายครับ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ พุ้น หม่องหนึ่งอันบักใหญ่เลยดอกนี่ โอเคครับ ฟ้าวครับผม เก็บแล้วครับผม เบิ่งครับ ยังก่อตุ๊ก ยังก่อสีภรรยากากสากอยู่ครับ พะนะว่า พุ้นน่ะ โอ้ งามครับ ดอกนี้ก็งามครับนี่ พุ้นน่ะครับ ซุมหนึ่ง กำลังงามครับนี่ เพียอันหนึ่ง โอ้ย ขาดซ้ำครับ เฮ้ย นี่ครับ อันหนึ่ง ใกล้แล้วครับ หาหน่อยๆ นี่ครับ เอ้ย ยัง ไปครับ ติดตามครับผม ยุงกะหลาย เฮ้ย ใส่ครับ ใส่ จักดอก โอ้ คืองามเลยครับนี่ โอ้ บักงามเลยครับ ดอกนี่ อิหยัง หนามเด้อ นั่นบ่ดอกหนึ่ง นั่นครับ ดอกหนึ่งครับ โอเคครับ หาซอยกันก่อนครับผม ยุงมันหลาย เดี๋ยวผมสิถ่าย ใส่ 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 โอ้ พี่ครับ เอาครับ เก็บเอาครับ เก็บเอา ดอกเนี่ย เอาไปเรื่อยๆ ครับ มันก็สิมีไปเบิดละป่าจังซี่ครับ ผมว่า เอาครับ เดี๋ยวผมหาก่อนเด้อครับผม พี้ครับ นี่ครับ เป็นป่าที่คนเขาเจ้าเขามาเคลียร์แล้ว โอ้ย พี้นะ ซุมหนึ่งตุ๊กพุ้นน่ะ แม่พี่น้องครับพุ้นน่ะ จะมันหลายคักครับ แหลมก็มีเด้อครับ นี่ งามๆ นี่นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยครับพุ้นน่ะ นี่อันหนึ่ง โอ้ย สามอันสี่อันตัวครับ เฮ้ย มันหลายคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ห้า โอ้ พี่น่ะ โอ้ย หกอัน เจ็ดอัน แปดอัน เก้าอัน พี่น้อง พี่น้องผม พี่น้องผม เดี๋ยวเช็ดกล้องกันนะครับ เอ้ย หลายคัก หลายคัก เออ เป็นกีม เท เออ มันก็ย้ายไปนั่นละ เก็บครับ เก็บ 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 เอาครับ พุ้นน่ะ หลายแฮงพี่น้อง หลายครับ
ดอกนี้ก็ลองเกิด
หลายครับ ผมก็เก็บกองไว้จังซี่แหละครับ กำลังเป็นเทียนกันนี่ เบิ่งครับ มันก็สิปะลึงเปิงปังแหน่เด้อครับ กล้อง เทิงถ่ายเทิงเก็บ ซอยกันครับ ยุงมันหลาย พี่น้องผมเอ้ย เบิ่งนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ เบิ่งทางพุ้นดูครับ เป็นตาสะออนบ่ พุ้นน่ะ เบิ่งขาอันนี้ ยกขาอันนี้เบิ่งนี่ครับ นี่ อันใหญ่ๆน่ะ ดอกใหญ่ๆไหม บ่ ดอกอ้วนๆทางนั้น นั่น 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 นั่นน่ะ เออ เบิ่งครับ พุ้นน่ะ เฮ้ย โอเคครับ สีบรรเย่ผมดึงแขนมาเลยครับ กล้วยหลานอยู่ว่าหั่น ลุกๆครับ ผม โอเคครับผม เก็บขึ้นเด้อครับผม เบิ่งเนี่ยครับ โอ้ย พี่น้องผมเอ้ย เห็ดอิหยังทำมาหลายแท้ เป็นเขี้ยไปพุ้น พุ้น พุ้นครับ พุ้น พี่นะ เออ จะมันหลายคัก แม่นบ่เด้ครับ นี่ตามใหญ่ๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย เห็ดแม่พวกนี้ เปิดไปจังได๋ก็หลาย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะครับ แม่นบ่เด้ครับหมู่นี้ นั่น ดอกหนึ่งสองดอก โอ้ หลายๆ พี่น้องผม เบิ่งครับ หม่องนั้นทั้งเก็บแล้วอยู่ครับ โอเคครับ ผมเก็บหม่องนี้ก่อนเด้อครับผม ระวังเหยียบ หนามเล็กๆแมวนี่ เบิ่งครับ พุ้นน่ะ หลายก็หลาย
ใส่ แม่งอันนี้คือหมดอันนี้ถอดขอบเก็บแล้ว
เก็บลึกๆ โอเคครับผม เก็บก่อนเด้อครับผม มาพ้อหม่องใหม่อีกแล้วครับ พี่ครับ ใกล้ๆกันเนี่ยครับ ยับมาเรื่อยๆครับ เปิดออกแต่เห็ดครับพวกนี้เห็ดดอกยังไง เฮ้ย เห็ดแม่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งอยู่ในนี่ต้องมีอีดีครับ เปิดเอาวันเชียงโซก ครับเก็บเอาเก็บเอาครับ โอ้ย มันมีไปเบิดปลาพอดี เก็บเอาเก็บเอาอยู่ครับ
เดี๋ยวแม่น
โอ้ยแม่นเลยพี่ พี่ครับ ทาง มือเอาครับ พี่น้องครับผม อย่า โอ้ยลมกันนี่ ลมมันคือเทศเท่า พี่นะ โอ้ยหลายหลายหลาย เดินขึ้นง่ายๆเลยครับนี่ นี่เอาดอกง่ายๆนี่ กินลงไป โอเคครับเก็บก่อนนะครับ ขอบคุณครับหลายดอกหลายดอกพี่น้องหลายดอกมองนี่หลายดอกครับ หลายดอกคือเก่าครับ พูดนะ เห็นบ่ครับ ผลส้มหนึ่งครับนั่นดอกหนึ่ง นี่ส้มหนึ่งครับ นี่ นี่นี่นี่ แมนบ่ได้ครับนี่โอ้ยอันนี้อันนึงครับ โอเคครับผม เก็บไปเด้อบัดนี้ ดึงเอาเลยครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้บถนัดครับ โอเคครับผมเก็บก่อนนะครับ โอ้หลุด ใส่ตาครับเบิ้งเต็มแล้วครับตาโอเคครับผมติดตามครับ โอ้พี่น้อง หลายคักหลายแน่เห็ดแม่ โทั่ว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 ทั่ว ไปมองไหนก็มีสุหมองด้วยเว้ย โคกบ่ใหญ่เลยครับนี่โคกน้อยๆพื้นที่ประมาณ ไร่หนึ่งครับ แม่นแต่แนวเดียวเบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย เป็นตะคักเป็นตะนายเป็นตะนายครับพี่น้องเป็นตะนายเป็นตะนายเฮ็ดปวกเป็นตะนาย คนจังไหนจังบ่มาพอครับ ผมจังไหนจังมาขี่ถือกปองพอซื่อๆนี่ครับ
นี่เป็นหลายดอก
คือพ่อตั้งแต่พูนครับสมัยอยู่ม.5พูนครับม.5ม.6เคยมาเก็บครับ เที่ยหนึ่ง ครับอีกมันมีอีกหม่องหนึงนี่ครับโคกหนึ่งผมสิไปเบิ่งอยู่ ผมก็เลยเอะใจผมเลยขี่มาเบิ่งเนาะครับเนาะขี่มาเบิ่งกันนะเพียเห็ดเกิดเกิดอีหลีพี่น้องผมเกิดอีหลีพี่น้องผมนี่ดอกหนึ่งครับ นี่สิเว้าคือไอ้บ่าวมีนะครับ ผมมักไอ้บ่าวมีแล้วเว้าครับ <laughs> ไอ้บ่าวมี ไอ้บ่าวมี ตีซีซันโว เก็บเห็ดได้หลาย เท่พี่น้องผม เท่ โอ้ย นี่ครับนี่ ทางนี้ก็เป็นป่ายูคาครับ ทางนั้นก็เป็นป่าอ้อยครับเนี่ย เลี้ยวไปกะซอดนะครับ โอเคครับผม ส่องเบิ่งทางนี้กัน มีบ่ โอ้ย หลายคักหลายเนี่ย เห็ดก็ได้ เบิ่งทางนี้กันนะ มีบ่ เบิ่งนี่ครับ ก็เป็นตามีหายเนาะ ลอดไปหน้า ลอดไปหลังนี่ ผมครับ ย่างลงไปเลาะๆ ทางเก่าครับ ศรีภรรยาครับ ย่างนำก้นอย่างเดียวครับ โคกนี้บ่เคยพามาจักเทื่อครับ โอเคครับผม ติดตามเลยครับ ว่าหันเอาได้แล้ว 10 ดอก บัดนี้หาจุ่มใหม่อีกกัน โอเคครับผม เอ้า บ่แม่นครับ นี่ นี่ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ นั่นอันหนึ่งครับ อันบักใหญ่เลยซุมนั้น นี่อันหนึ่งครับ นี่ซุมหนึ่ง เฮ้ย เห็ดแหม พี่น้องผม เห็ดแหม พี่น้องผม เห็ดแหม เห็ดแหม จั่งใดจั่งมาเกิดใจร้ายอยู่จั่งซี้ เบิ่งดูพุ้นล่ะ พุ้นล่ะ พีออกหน้า โอ้ย มีอีหลี พีออกหน้านี่ มีอีหลีครับ พีออกหน้า เบิ่ง พีออกหน้า โอ้ย พีบ่ได้ครับ มันสิหัก ต้องดึงเอาก่อน เฮ้ย นี่ครับ พุ้นครับ ซุมหนึ่งครับ เอาเก็บออกครับ อันนั้นผมสิปล่อยศรีภรรยาผมเก็บครับ พี้ครับ ซุมหนึ่ง เว้ย เห็ดแหม เว้ย พุ้นล่ะ มีแต่เหลี่ยมๆ ครับบัดนี้ นี่แฮงงามคักพี่น้องผม นี่แฮงงามคักพี่น้องผม แฮงงามคักพี่น้องผม พุ้นล่ะ แม่งพี้ครับ แฮงหลายครับ หม่องนี้ พี้ครับ พี้ครับ เว้ย พี้อะ พี้นะ เว้ย เห็ดแหม อีน้อง อีพ่อ อีแม่ครับผม เห็ดแหม พี้นะ หันไปไสก็มีแต่เห็ด อีพ่อ อีแม่เอ้ย กิมเอาก่อนครับ บ่เคลียร์เลย กิมอย่างเดียว มีตาเคลียร์ โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย เห็ดแหม มึงไงลีอยู่ใบไม้พี้ก็มี เก็บเอาหนึ่ง สอง สาม พี่น้องผม สี่ พี่น้องผม ห้า พี่น้องผม หก พี่น้องผม โอ้ย อย่าออกไปนี้ หลายบ่ครับทางนั้น เจ็ดพี่น้องผม แปดพี่น้องผม เก้าพี่น้องผม ตันใหญ่ 10 พี่น้องผม <laughs> โอ้ หลายหลาย สะออนครับ 11 โอ้ย พี่ตันใหญ่ นี่ กล่องมานี่ก่อน อันนี้ มาทางนี้ครับ อันนี้ ทางนี้จักดอกว่า ทางนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ฮะ อันนี้มาเก็บเอาทางนี้ นี่ไอ้ โอ้ ทางนี้มี 13 ครับ ทางนี้มีหกครับ เฮ้ย โอ้ ทางพุ้นก็มีครับพุ้นนะ มีไปเรื่อยเว้ย เอา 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 นี่ครับ เก็บไว้แล้ว ให้ ยังพี่น้อง เอ้ย เหยียบน้ำ <laughs> มึงครับ เหยียบน้ำบักงี้นี่น้ำ โอ้ เกิบก็บ่ได้ใส่ครับ บ่ได้ใส่เกิบบูทเลยนี่ โอ้ เอาใส่ เอาใส่ตา ใส่ตา ใส่ตา เอาใส่ตา สะออน สะออนหลาย สะออนหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดไหม มีแต่ดอกงามๆ ครับ
เนี่ย อันนี้เหลือง
เฮ้ย แทงเอาเถอะไหม แทงเอาเถอะไหมครับ หม่องนี้มีอันแหลมๆ อยู่เด้ ไอ้บ้านเคลียร์ โอ้ หลายคักครับ
เห็ดกะหลายยุงกะ
เห็ดกะหลายยุงกะหลายไป เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันแดดออกแล้วมันก็สิเบิดไปดอกตี้ยุง นี่ครับ มันก็สิมีไว้ทางนี้แหละผมว่า แม่งครับ เบิ่ง พี่นะ ซาบลาบที่ว่าเฒ่าครับ ซุมนี้ เสียดายครับ เว้ย เห็ดแม่ พี่น้องผมพุ้นนะ พี่นะ เก็บเอาครับ เก็บเอา เดี๋ยวอ้ายไปหาย่างเบิ่งหม่องมัน โอ้ย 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 เห็ดพี่น้องผม ยาวๆ ไปเลยครับ คลิปนี้ ยาวๆ ไปเลยครับ แล้วอ้อมโพน อ้อมป่านี่อยู่เว้ย เห็ดแม่ ทางใต้หั้นนี่หาเลยครับ หม่องจอดรถครับนี่ ย่างขึ้นมาเอาหม่องนี้ซะก่อน แต่ว่าหม่องนี้เฒ่าแล้วครับ ออกทางข้างนิดนึง เออ ทางลงทางใต้ บ่เอาอันซุมนี้ เออ เอาอยู่นี่ โอเคครับ ติดตามนะครับผม ถ่ายไปเรื่อยๆ ครับ ยาวเลยครับคลิปนี้
คุณเด็ก น่ะ
ใช่
ดอกนึง
ใช่ดอกหนึงครับ ไปเบิ่งดอกนั้นครับ โอ้พี่ ครับดอกหนึ่ง เห็นบ่ล่ะ มีหมู่บ่นี่ครับ มีมาเกิดผู้เดียวจังนี้ โอเคครับผม เน่าเกินไปจะได้เกินนะครับ โอเคครับ อุ้ย พออีกแล้วครับ ไปว่าหันกันเลย ตัดไปว่าหัน ข้าวเดียวนี่ นี่ ติดกันไปนี่แหละ นี่เห็ดครับ นี่ นี่ครับ นี่เห็ด นี่เห็ด พี่น้อง นี่เห็ดครับ นี่เห็ด โอ้ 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 หลาย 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 พู้นน่ะ ซุ่มหนึ่ง โอ้ หลายครับ เก็บเอาครับ เพีย โอ้ย พี่ซุ่มหนึ่งครับ ผมจะเบิ่งซุ่มนี้ครับ หลายพี่น้อง หลาย หลายพี่น้อง หลาย หลาย หลายครับ เห็ดนะ หลายคักพี่น้อง เอ้ย จุ่มนี่แม่ เบิ่งเนี่ย มีตาลงามๆครับ มีตาลงามๆ มีตาลงามๆครับ เบิ่งครับ ผู้ดูพีรีอยู่นี่ พี่ พี่ ใต้ไม้ก็แม่นบ่เด่นเนาะ นะครับ โอ้ย เพีย โอเคครับผม เก็บเอาเลยครับ ระวังเหยียบด้วยครับผม พี่ครับ ซุ่มหนึ่งผมเห็นอีกแล้ว หลาย แม่ม เห็ดไหม พี่น้องข่อย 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 แม่ม เห็ดไหม โทษ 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 เฮ็ดจังไดจังมาเกิดให้คนได้คักแท้ พี่น้องเอ้ย จักสิเว้าว่าจังไดเนี่ย โอ้ ข้าไปใหม่บัง บ่ได้เบิ่งฮอดกล้องเด้อครับเด้อ ไปแล้วครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ หม่องนี้ แต่ว่าหม่องนั้นบ่ หม่องนั้นหลายเติบ โอ้ เหี่ย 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 มุ่นเบิดแล้วบัดนี้ ผมมุ่นครับ ซุ่มนี้ โอ้ย ยุงแหม แข็งจริงๆอยู่ครับนี่ ไปใส่ตาบ
ใต้ไม้จัง
โอ้ย ใต้ไม้ก็บักหลายแล้วครับ เบิ่งใต้ไม้อยู่บนสาบหลักอยู่ จิ้มออกมาครับ จิ้มออกมา โอ้ย พุ่นดอกนึงครับ ผมพาหมุนไปเบิ่ง นี่แต่น้ำ หาหมอก่อนครับ นี่ครับ ดอกนี้ ดอกงามเลย อุ้ย สองดอกครับ อุ้ย หักแล้ว โอ้ย เห็ดเผิ้งเขาก็มีครับ เดี๋ยวครับ ผมเอาดอกนี้ สี่ดอกครับอยู่นี่ นี่ครับ อันนึง อุ้ย หาครับ โอ้ เพีย เบิ่ง ผมให้เบิ่งอันนี้บัดนี้ เบิ่งครับ เป็นเข็มธนูอยู่ครับ บัดนี้ หลายคักพุ้นล่ะ อีหลีเด้อครับนี่ นี่ เป็นเข็มอยู่นี่ เห็นบ่ เห็น เพีย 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 แม่นบ่เด้ครับนี่ แม่นบ่เด้ครับนี่ อันนี้ก็แม่นบ่เด้ครับนี่ เก็บบ่แม่ มีดอายุเส เอามาเก็บเอานี่ครับ เบิ่งผมสิพาไปเบิ่งอัน เอาเก็บเอาไว้นี่ซะก่อน ไปเบิ่งเห็ดเผิ้งเขาครับ ดอกนี้ นี่ เห็ดเผิ้งเขาไว้นี่ก่อนครับ เก็บเห็ดออกกัน อยู่เหง้านี่ก็อยู่บ่มีติ เออ ไอ้เก็บไว้อยู่นี่นี่ โอเคครับผม ติดตามครับผม ไปเรื่อยๆครับ